โอ้ยเผ็ดไฟลุกเลยค่ะคุณแม่ขา ใครยังไม่ได้ไปดูสเตจโชว์สุดปังนะคะในเพลง Pretty Savage ของสี่สาว BLACKPINK ในรายการ The Late Late Show นะ ไปรับชมกันก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียอรรถรสการตื่นตาตื่นใจต่างๆ ในการรับชมครั้งแรกไปนะคะ แต่ว่าถ้าใครดูจบแล้วมาคุยกับแอดมินได้เลยนะ เพราะว่าแอดมินอยากเมาด้วยมาก มาค่ะ เปิดตัวมาด้วยบทสัมภาษณ์สั้นๆนะคะ ของสี่สาว BLACKPINK กับพิธีกร James Corden ซึ่งคำถามต่างๆเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับคอนเสิร์ต The Show ที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็ความน่ารักอะค่ะของพิธีกรที่แบบแอด love มากๆเลยคืออะไรรู้ไหมคือเวลาที่พี่เจมอะค่ะเขาถามคำถามอะคือเขาถามทุกคนไง คือเขาถามสมาชิกทั้งสี่คน ซึ่งแน่นอนว่าครั้งนี้เขาก็ถามน้อง LISA กับพี่ JISOO ด้วย ไม่ใช่ว่าแบบเมินเฉย แล้วถามแค่แบบน้อง JENNIE กับน้อง ROSÉ ซึ่งเอาจริงๆนะคะ แอดว่าตรงนี้มันดีมากๆเลยนะ คือมันคือการให้เกียรติอะค่ะสมาชิกทั้งสี่คน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถึงพี่ซูจะไม่สามารถพูดอังกฤษไฟแลบได้ แต่แน่นอนนะคะว่าน้องๆของเขาก็เป็นล่ามให้พี่ซูได้จริงไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความน่ารักนะคะ อีกอย่างหนึ่งของสี่สาว BLACKPINK ที่แอดแบบชื่นชมมากๆเลย ทีนี้ค่ะขอมาเมาส์สาวๆ on stage กับเพลง Pretty Savage หน่อยนะคะ บอกตามตรงว่าอ่ะฮึมมาค่ะ แซบไฟลุก เอาจริงๆ ถ้าเปรียบเทียบกับส้มตำคือครกนี้ใส่พริกไป สิบ เม็ดค่ะทุกคน จะชมอะไรก่อนดี จากชุดสบายๆนะคะ สไตล์ผู้กำกับของน้องลิสในตอนคลิปสัมภาษณ์ สู่ชุดพิฆาตใจชายและหญิงในชุดนี้นะคะ ทุกคนแอดบอกเลยว่าชุดนี้สวยมาก คือ detail ชุดสวยทุกคนนะคะ วันนี้ชุดน้องๆสวยทุกคนนะ อันนี้แอดขอไหว้ย่อนะคะ พี่สไตลิสต์ วาย จี เลยนะ คือพี่ๆเขาปังมากค่ะ งัดชุดออกมาให้สมเป็นแบบเกิร์ลกรุ๊ปเบอร์หนึ่งของโลกจริงๆ แต่ที่แอดว้าวสุดๆ ก็คือชุดน้องลิสนี่แหละค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ตอนแรกอะแอดคิดว่าน้องกำลังจะไปเดินป่า หรือว่าไปตกปลาค่ะลูก แต่ที่ไหนได้นะคะ พอ LALISA on stage เท่านั้นแหละค่ะท่านผู้ชม ก็สลัดคราบนะคะ ชุดเดินป่าชุดตกปลาของน้องเนี่ย มาเป็นลุคที่แบบแซ่บมาก จนแอดแบบ เฮ้ย นี่มันคนเดียวกันปะวะเนี่ย คือบอกตามตรงเลยนะคะว่าชุดดีมากค่ะ ชุดสวยมาก คือในสายตาหญิงเนี่ยหญิงบอกเลยนะคะ ว่าหญิงให้เต็มสิบไม่หักเลยนะคะ ใน stage นี้นะ นี่ยังไม่รวมถึงการล็อกท่าสุดเป๊ะของคุณ LALISA อีกนะคะ เห็นน้องย่อแล้วแอดแบบ เจ็บตัวเจ็บข้อเข่าแทนนะทุกคน ยิ่งถ้าใครดูเป็นภาพ slow motion นะคะ จะรู้เลยว่าน้องเต้นเกินเบอร์มากค่ะ น้องเก็บทุกรายละเอียดเลยนะคะ ประหนึ่งว่าถ้า LALISA ได้เต้น คือ LALISA ไม่มีการเต้นกักกักนะ คือน้องใส่เต็มที่ แอดบอกเลยว่าถ้าใครบอกว่า LISA ผอมแห้งแรงน้อย อันนี้แอดขอเถียง no ค่ะ แอดขอเถียงหัวชนฝาเลยนะ แอดบอกเลยว่าน้องเต้นได้ขนาดนี้ แล้วตัวอ่อนขนาดนี้ ล็อกท่าแต่ละท่าได้สวยขนาดนี้ แข็งแรงมากค่ะ แข็งแรงจริงๆนะคะ ถ้าไม่แข็งแรงจริงจะไม่สามารถทำแบบนี้ได้อย่างแน่นอน ใดๆค่ะ ขอเชียร์อาหารเสริมคอลลาเจนนะคะ ต้องเข้าน้องสักแบรนด์แล้วนะคะทุกคน จะได้ไปช่วยเสริมบำรุงข้อตกข้อต่อใดๆนะคะ ของน้องให้มันแบบ smooth ไปนานๆเนาะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยบอกกันตรงเลยว่าสวยเนาะ สวยจริงนะคะ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่แอดคงไม่ชมไม่ได้ ก็คือตั้งแต่น้องสาวของเราเนี่ยได้เป็นทูตแบรนด์ของแม็ก คือใบหน้าของน้องเนี่ยก็ไม่เคยกลับไปแบบมัวหมองอีกเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องขอกราบย่อนะคะ ผู้มีอุปการะทุกคนนะคะ ที่จ้างน้องให้เป็นทูตแบรนด์ระดับโลกนะ แล้วก็อุปการะให้เมคอัพสวยๆแบบนี้เนี่ยอยู่บนใบหน้าของน้อง เพราะว่าวันนี้เนี่ยแต่งออกมาได้ชายมากค่ะ เอาจริงๆก็ก็ไม่รู้จะอวยอะไรแล้วนะคะ เชื่อว่าทุกคนคงอิ่มใจกับ Stage Pretty Savage on James Corden ไปเรียบร้อยแล้วนะ แต่ใดๆก็อันนี้แอดขอติสองอย่างละกันนะคะ แอดว่ากล้องมันมืดไปปะ อันนี้แอดมีความรู้สึกนะคะว่าเวทีมันมันมืดไปนิดนึงอะค่ะทุกคน คืออยากให้มันสว่างมากกว่านี้นะ อีกอย่างคือกล้องวันนี้มันมันมึนหัว มันเวียนหัวแอดมากเลยอะหรือว่าแอดยังไม่ได้ทานข้าวก็ไม่รู้นะคะ เลยรู้สึกว่าดูแล้วมันมันเวียนหัวอะถ้าใครคิดเหมือนกันยังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะคะ อยากรู้ว่าตัวเองคิดไปคนเดียวหรือเปล่า เอาจริงๆอะแอดบอกเลยว่า stage อะค่ะ แสงสีเสียงบนเวทีอะไรอะมันดีแหละ แต่แสงสว่างอะแอดว่ามันควรเพิ่มความสว่างมากกว่านี้ไหมแล้วก็กล้องอะค่ะมันเปลี่ยนไวไปอะค่ะ ดูแล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ แต่ถ้าใครคิดว่าก็ไม่ได้แอดก็มันก็ปกติดีนะ
ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ